แล้วไปเฮือนลุงสิจ้าวช้างกระซีมามุ้งบอกแ,วแ้วเรากินยะงเห<อ>็ดซอยแล้วบอกว่าเรนะาสีมะเห็ดอยู่บ่มื่อนี่เนี่ยเห็ดเออเห็ดทาเขยิ้ถ้าเอยถ้าอยเห็ดซอยเอ้าคำเห็ดแล้วเห็ดข่อยกับเห็ดซอยอยู่คำเห็ดเห็ดคำบัเห็ดข่อยกับบ,บัวยนะ <c oughs> อยแล้วบ่กินได้อะยาเมื่อนี่เนาะ <c oughs> mùa anh đi cho bỏ đi chịn nhà vô về nhắn thứ một chịn cho đươm vô cho đươm ừ. ừ. cho tông rù lê tội yên ngay nó rồi ơi cho tông rù lê tội yên nếu bù mi phải bừng nát việc rồi กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีพี่น้องเไงโอ้ลมมาดิพี่น้องเไยเนาะอ่าเบิร์ตสุข่สุขคนเด้อพี่น้องเนะาะทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าอยู่ทาง,ต,างต่างประเทศพี่นอ้องแมเมเอฟซีที่เขามาเบิ่งมาชมนะเนาะก็ขอขอโมกบใจทุกคอมเมนต์เนาะเพียงเนาะสุกการที่ชมที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปช่อมยูทูปตรงหวัวเวียงเนาะแต่ว่าจิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอ่า เบ็ดสุขูสุขคนท่านไหนพี่น้องที่ว่าติว่าเนรก็ได้เนาะเพียงเนาะในเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ครับขอให้มันผ่านไปพี่น้องไงเนาะล้มมาดีได้พี่น้องมาเวียงกับเบเวียนเขามาเบิ่งอาการคงอ่าน้องรออีกคือเก่าพี่น้องไงเนาะจังได้ก็อ่ามาเบิ่งมาชมน้ำกันอีกคือเก่าเด้อผมเองพี่น้องเอฟซีมานี่เนาะว่าเราเป็นเนรกันแน่อ่าสิ่งที่เราเห็นในเมื่อวานนี่เนาะก็คือว่าเอฟซีรายทานเพิ่นกะ คอมเมนต์ต so so ่างๆนะนะเนาะพียงเนาะก็ได้แต่เพื่อนพี่น้องไงเนาะมาให้กำลังใจหรือว่าเขามาเบิ่งก็ขอขอบมกขอบใจรายพี่น้องนะเพื่อโบเป็นการทักษะเสียเวลาลมเฮชียงลมอู้ๆพี่น้องนี่พี่น้องก็ยังคือเก่าพี่น้องไงเนาะนะทั้งน้องลอยก็เอาลูกกินนุ่มโอ้ยพี่น้องไงเนาะแตคือว่าเพิ่นเฮ็ดได้เอามอหนีพี่น้องไงเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดได้ละอ่าขอกไก่หากแต่ว่าโบตอนนี้โบหู้ว่าไปใช้อีก อโอโหไปใส้อีกปบุญเพง่งพาพาลุงไปเบิ่งไปพอจะเห็ดน,น่งไปหลายาบ่อเคโอเคโเอเคโเคโอเคโอเคโอดคโอเอเคโอเอเคโอเอเออเคเคโอเคโอเอเอเเอเคโออคเเเเออ เ <overst run> <ult, S 2> ราเห็ดเช้านี้บ่เออราเห็ดเช่านี่ติเราไม่ได้เมาบ่เราไม่ได้กินบ่เช้านี่ยเรายาเลยสิอือไข่แล้วไข่หันไก่ไข่ได้เออ ตอนนีเน้เราไปใช้ตอนพอจะตอนไปูเฮือนลูกอืมไปเฮือนไปเฮือนลุงเพื่อไน,ไน,นไปยังเฮือนลุงน่ะไปไม่เอาไปเอาช่างกระซีไปเอาช่างกระซีไปเอาเยาวาใบเอลนีเ่เอาช่า,างกระซีมามุงบอกอืตะปูนี่ เนี่ระวังตับหันวูหลายโดตะโตนี่เราหันได้เธอนั่นนี่เธอนั่นนี่ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่าบมลู่งพี่เฮดพี่น้องไงเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังไม่ได้เห็ดอ่านั่นเพราะว่าเฮาก็มาบอกพ่อเราอีกคือเก้าอือนอกพ่อเราอีกคือเก้าพี่น้องไงเนาะตัวนั่งลอยแล้วกับอาการน้อกับปกติแล้วล่ะ FC หลายๆท่านกับ ขอขอบคุณขอบคุณเนาะที่ว่าเป็นห่วงพี่น้องไงเนาะเป็นห่วงเลยค่ะขอบคุณขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมอันนี้เห็ดเจ้าแป๋านะดอกเดียวนี่ดอกเดียวนี่บ่เบ่งฮะว่าแม่ดอกเดียวได้ใช่ว่าแม่ดอกเดียวได้ไป็นรุอยู่ใช่ข่แกงกินแล้วแกงกินนะแกงเห็ดบ่เซ่านี่เออไม่เศร้านี่แกงเห็ดเพิ่นว่าพี่น้องไง แต่ว่าตอนนี่นั่นาทางเันอ้เกิงนั่นบปอยู่เนาะเอาเข้ามาแต่ว่ามันลมแฮงจบวงได้เจ้าแป่าเช้านี่นะมันลายบบไปไปเบิง้งเอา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 กปเอยเ,เปาเาเอาเอเาาเ เอาผู้เียเจ้านะแมนแมนบ่คือบ่เห็นเอานเอาจะเอายู่แถวนี้มันคือบ่มีใช่ป่ะนี่หินอนี่เอานีนเอออไรลูกืม บ่เฮ็ดเพชรดินมันมักออกแต่ตรงใจมันจะเป็นมีเสื้อมันอยู่แถวนี้มันจะเป็นโลนของมันโลนเฮ็ดเอาอยู่น,นั่นเอวอขอเอาอยุดน,นั่นหันยุดนั่นเออนง่นนายด้ยนนอยยุดนั่นเนาะเออออกแล้วเนาะ ออกแบบนี้เนาะมันชุ่มไล้มันเป็นดินทรายเนาะเพนบอนเพงหาชะหามันชุม่มเห่นหรือไยดินทรายดินทรายดินชุม่มมันก็ได้ออก มกเต่งชื่อมกแต่งมาต้อนมือหนิชื้อแต่งมาต้อนชองทงฮะใช่โมนาว้อนะคือบนุ่งเืยอคันั่นให้ลูกตุ่มจบลูกจบดีลมชับอู่ฮะเน่าเน่า เออ่ไกปัไไกลัไปตาจะว่าไม่ได้ช่วยหนาให้บุญมีเลยไปจักเลยคือมุมแทนหน่าเป็นยังคือว่ามีแต่ห้อยบาทบุญมีนคือมีแต่ห้อยสูตรข้าฮะเข้าอ๋อลมแท่นี่ป๊อลมดิ ลมเงอี้พี่น้องเอ้เนาะใช่มันเพีงเอาเนาะน้ำมันนะแ่ย่งนะเห็ดว่กินได้ปะได้เออพูดพูดมาพูดพูดพูดพอแล้วากกะดูเน็ดเน็ดมล่างก้อนเนื้อมกแตงนะคจะกินกับล่างก้อนพ่อสด่อม่ให้ไลยสีมเห็ด เอาไปไหว้ไปเอาไปไหว้ไปอีตาเอาปลาลวกก่อนพราต้องตังค์นะนี่เอาลูกตังค์ไปเอาไหว้เอาไปไหว้ไปไปไหว้ไปน้องกินเม็ดได้ค่ะเฮ้ยเจ้าหน่อยน้องกินน้องเบื่อได้ค่ะพ่ยานน้องเบื่อบ่เอาไปไหว้ไปลูกไปโอ้โหโบใช่ฮอดเกิบโบยเนาะเอาไปไหว้เอาแพ้ให้แม่พี่แพ้นะ แล้วไปเฮือนลุงสิไแล้วช่งเกษตรมามุ่งบอแล้วเราเวียงเห็ดซอยแล้วว่าเราสีเฮ็ดอ,อยูอ่บ่้อนี้นี่ยเห็ด <c ười> เออถ้าเจ้าเต็มจะทำอะไถ้าคอยถ้าคอยเฮ็ดซอยเอ้าคำเห็ดแล้วเฮ็ดคอยกสิเฮ็ดซอยอยู่คำเห็ดคำบ่เฮ็ดคอยก็บ่ซอยแล้ววะกินได้หรือยาโนี้เนาะกินเลยเมื่อวานนี้เจ้าไม่ได้กินยาบ่า bên nhắn thưa bột chín chào lưm một chào lưm ừ. chào tầng rủ lê tội yên nghe nóng đồi ơi <laughs> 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 chào tầng rủ lê tội yên nghe bụng mì phải bừng nát việc rồi chị nát khảo môn này chào nhắn chị ba ba năm xưa thôi หอยย่างบุกินหอยย่งบุกินบุกินก็ย่าหอยย่ามันพิษมันบอกิษฮะมันบอกิษไปกินดูนี่พ uh> ิษคุณด huh ีไปล่างก้นมะแตงนะล่างก้นไปล่างก้นไว้ไปเอาไปให้เมียสร้างตันไม่ได้จัง่วยเด้อฮะ มันยังเหมือน้าแรงเลยมาจะกินเลยไปล้างก้อนยันเพิ่นหดพุยไปล้างก้อนไว้นะยันเพิ่นหดพุยหฮดยังนะอดมมาดีพี่น้องเห็นเนาะดมหมูเออเขาหยั่งก็บอกกินเจ้าคือนบัวนงเฉยแค่นี้าเจ้าบ่วนาบว่าเจ้าอาบมากเจ้าอาบนะอาบแล้วบอแต่วันนี่ ตอนเจ้าเป็นมาแล้วเจ้าอาบแล้วทุกข์แค่เอาพูดบ้าน,นี้นั่ะคอยสิบอกเลยก้อนเจ้าสีป้อนข่าวลูกนะคำเจ้าเป็นนะเจ้าต้องทุกแค่แปางหน้าช่วยหน้าเป็นยังจะดีก่อนอันนี้รถบ่ช่วยอ้อนหน้าแล้วมันยำเข่าป้อนลูกเลย <c oughs> เจ้าบ่ย่านลูกเจ้าเป็นคือเจ้าบ่โอ้ยมันเป็นเอบ่เป็นบ่เออบ่เป็นกับกันไว้ได้บ่ Nào chín Thì nào người Lôm mà đi Mùa nông hót đang chờ cho nhau đang đòi cả đây Như hôm là bố bạn Bố Lôm phạt Tuần nhìn xuyên nhàng Nghĩ tại xuyên lôm hả lẽ ủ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  วันนีงินเชียงยังดอกพี่น้องไงพี่เห็นบาราบก็ได้มาบ้ามาแล้วคอยว่าเรามาเลยเ,ลลเขาว่าด้านนั่นมาจากักเขาว่านน้องแดงก่อนมาจากักมาหารีำทุกคนมันขานนางนางแดงบอกเออเจ้าเห็นน้ำพายเห็นเห็นเนี้ยอะค่ะเจ้าคือสีเห็น,เ,ออนเจ้าเนี่ยบังดดน้ำทางนี่ มีแต่ว่าอย่าลืมกินยาแล้วเด้อกินคู่มือเด้อแบบน,นี้เด้อเด้อมิเด้อจะคอยบอกนะบอกแต่ละเทือมีแต่ว่ากินได้กินได้มีกี่ตัว,วอะไรเลยเนาะเมย์เจ้าเนาะจะเล็บเอาใน,น่หุบเด็กจะเล็บข่อยมือก็แต่มือนั่นพุ่มพัจังอบอกมีแต่ว่ากินได้กินได้กี่ตัวกันเลย กินกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนถือถือไว้เลยเอ็ซีเพิ่นเป็นห่วงเลยอนน้องโอยเอ็ดซีเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นบ่อยากให้เจ้าอ่าปลายาจะว่าเคยเป็นอยู่ไปจักอยู่สองคนกับลูกกับเจ้านะกินยาแล้วนอนนอนเด้อบันี้เด้อกินยานอนพักผ่อนไม่ต้องกันกินแต่เช้าพุ่น ม่วานนี่กินอยู่บอกคือาบ,บ่ไริกนเนาเบราียงจะถามจ็ดีอ่ะม่วานนี่เออ้่วานนี่ิกฮะบดิกน <c oughs> บด้กนบ่นบคักแน่บอกเออเคยเห็นบกห็นบกคยคอยอยาเยอยเจ้าต้องกินด้วยลอันเยนอมอะ พราะวเจ้าส hey? ิทาให้ผัวเจ้าบอกให้ผัวเจ้าเอายาให้เจ้ากินนี่ข่อยว่ายังหึงแล้วบ่ให้กินดอกเห็นบ่เรายังีจะรดวานนี่ขนาดเจ้าอยู่ผัวเจ้าน่ะเจ้าบ่ได้เห็นบ่เจ้าบ่ได้จักบ่ฮะบ่จักหยังเลยแม่นบ่บ่ฮู้บ่คนคน คนที่ตายอยู่ก็อยากเออนั่นแล้วจังว่าให้เจ้ากินยานะเจ้าจะป้ายาได้บาทนี่ต้องกินเนาะนางพิกต้องกินตลอดมือป้าเรามือป้าเพราะว่าเอฟซีเพิ่นกับว่าอ่าไลเมื่อานนี่เนาะพิง เอพซีเพิ่นก็ว่าไฮไลายเพิ่นว่าทุกข่อยโบโบบีบโบขั้นเจ้าขั้นไปช้งผัวเจ้าก็อยู่เนาะให้ผัวเจ้าได้ขั้นเนาะผัวใอยว่าบีบอืมแมีแต่ห้ยังเดียวเมื่อวานนี่ดสิรล้วบอหให้บอเราวอกภาษาชมเจ้าบอเราบอกเจ้าเจ้าเนาะให้ยห้ยว้เนี่ยเลยให้กินยาให้ให้กินยาเออ เปิดตั้งเปิดงานวะไปจับหยอกหยอกนึ่งหน่งนั่นฮไปหยอกไปหยุดนี้นะจับนี่ก่ัวเจ้านะไปจับใครเนียนักจับยง งงมไง่ายนะคนเพบอกนเพยงเขามาบอกบะเขามาบอกบอกอยูเห็นทุกอาอยู่คนทางใครบังหนเขามาเด่นบอกม่นเ้ายเออเขามาเบิ่งรถถังน้ำเงินขัวกอันผู้เช้านะมาเบิ่งในผัวเจ้าไปโยกเขาเจ้าก็อยู่ฮะ เจ้าไปใ<ะ>ห้บ่สเถอะฮะให้เมียเจ้าให้บ่แล้วยังบ่ฟังบ่แล้วอันผู้เช้าเลยใช่เช้าวันไหนเช้าวง่ายฮะผู้าวป๊บผู้าวป๊บเลยข่อาย่านในเกิงดิย่านเออเราเามาะะบ่าบสเะวะเราเป็นไรเมาเปไรเมาบ่เมาอยากจับไปซื่งสร้างว่าแท้สร้างก็เห็นบ่ ช้ไปไปไางก็เห็นบ่ช้างบ่้ช้างบ่ได้เห็น,รระหนจะคนอยู่หันเมียาช้างเมียาช้างนะเห็นอยู่เออได้พ่อแม่เขาไม่ได้ให้บ่จ้ะ,ะพะ่อแม่มีนางม่ได้อยู่อยอะแยะบ่เออไปเอาผัวใหม่แลยใครเอาผัวใหม่ ผัวเก่าเราเลยใช่ผัวเก่าตายแล้วอื<ม>อเกิงอยาจับขอรถดดได้เหัวเ้อามหานงเาแล้วลดววังว่าแท้ขอได้อย่าบ่จัง่อยเราจะให้เจ้ามันหายลดคอยเห็นในนี้ฮะคอยเห็นเจ้าบุญญานเราใหา้บ่บุญญานบุญญาตจาังดีไงญาด้ยัง เจ้าเห็นเจ้าเห็นกับตาพี่ชาวนี้มันบอกไทยิไปละวงทีก่อนกัตริริมกสาวมันวอาปัแ่เมียคุณานี้อายุพเดีกัลูกกว่าแล้วเนะโอ้ยมันมีพัวลยานะมันมีคเอาจเด้อดอายุพอดีกับา เอาไปทางนั้นไปโลกมีทางพอริมมีทางคือการคอยไปทางนั้นไปโลอเขาไม่สนใจม่ได้สนใจเลยตอนนี้นะ่นเจ้าว่าไปเอาสังกีเนาะตัวน,นี้เนาะเจ้่ว่ายัางหมมาเนาะยังหมมามามหลับทาทาเบาเวียงก่อนเนอ๋อคอยมาหาน่ะเห็นยุคนะ่ะคือเดียวเิ่งะคือบวเห็นผัวเยะ เฮือนพุ่นค่ะอยู่ทางเฮือนบ่อือค่ะเจ้าผูกอันอยกันออผู้ชามจมจมเฮ็ดซอยก็บ่เห็นแล้วเฮ็ดก็ไผสิเฮ็ดเนาะให้ข่อยเฮ็ดผู้เดียวบ่เฮ็ดด้คาบ่เฮ็ดาเฮ็ดสิเฮ็ดออยู่ อ่าเงี้ยน้องลุกหญ่เี้ยนี่ย้ากันผูกคว้าากันเอาไปไปนั่งอยู่เพื่อนผูกไปมันลมไปอยู่นี่ไปโมไม่มันลมนี่มันหนาวนี่ตอวิว่เยวผู้ชายอากาเอาผัวอบางใผู้ชายาผัวนเ้อเอาเอากาเลยใครบ้มันเอาผัวอบ ยังไม้เอากอทเอาบ่กไปเลยเวลาอยู่กับเจ้านา่ไปเลาัวเจ้าหอบ่นที่บ่รบนเมนดแล้วบ่รดบบ่อแบบไทงทงแลาวเทียเต่าแล้วบ่เมนบงรอยเจ้าอยากปั่นอยู่ก่ ใครพาพงไพําพอยะแ่ันไปไนเอาเสาอกแล้วังแล้ววาช่างนะช่างจะไปบอกแล้วจะไปกุเทพกับช่างต่ไปหยอกลูกห้าห้ามันแค้นนะฮะน่ไปเด ไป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 ขึ้นทึงเถียงผู้ไปขึ้นทึงเถื่อนผู้ไปลมไปถือเอาถือเอาถือเอาไปนะพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้กับสิประมาณนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำเอฟซีพี่น้องเลยเพราะว่ามันกระล่เนาะอยู่ข้างดุมที่เปนั่งอยู่ทางเถื่อนพุ่นลอยบนเกลงมาแล้วว่าเราแปะเอาช่างกับสีมามุ้งพี่น้องเลยเนาะไปผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ อยู่ดีมีแห้งมาจูู่ทุกคนผู้ไรโบ้เคยเห็นกันจิตกใจแน่พี่นอ้องอาะจิตโคมินไปต่างๆกนะันนะคือเก่าคือเดิมเหมือนไหนพี่น้องเลยอ่าแชมรับคลิปนี้กับบูมี่อย่างลายพิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยลายอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลยเนาะข,ขอก่าวเข้ามาสบายดีพี่น้องเอฟซีเนาะ